สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมราวดีนะคะ วันนี้เนาะก็จะมาชวนเขียนแบบผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ ก็จะเริ่มนะคะจากความยาวนะคะ ความยาวตรงนี้เนาะจะอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ สิบสี่เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะวัดขึ้นไปนะคะอยู่ที่ สี่เซนติเมตรค่ะ จุดไว้ก่อนเนาะ และต่อมานะคะวัดจากจุดนี้นะคะ ขึ้นไปค่ะอยู่ที่ เจ็ดเซนติเมตรนะคะ จุดไว้เหมือนกันเนาะ จุดไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาวัดนะคะ ตรงนี้เนาะ จะวัดนะคะจากจุดนี้เนาะไปนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเซนติเมตรค่ะ แล้วก็จุดไว้นะคะ ตรงนี้ ระหว่างตรงนี้นะคะจะเป็น สิบเซนติเมตรนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขีดเนาะจากจุดนี้นะคะ มาจุดนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เนาะ ก็จะวัดนะตรงนี้นะคะ ข้างนี้เขาก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ ห้าเซนติเมตรนะ ตรงนี้ ห้าเซนติเมตร แล้วก็จะวัดเนาะจากจุดนี้นะคะ ขึ้นไป วัดขึ้นไปนะคะ ตรงนี้จะเอาอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า นะคะ แล้วก็จุดไว้ก่อน จุดขีดจากจุดนี้นะคะ มาจุดนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากจุดนี้ก่อน วัดจากจุดนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้เนาะ ก็จะวัดมาอยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะ ตรงนี้จะเป็น สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จุดเอาไว้ก่อน แล้วก็จะมาวัดนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า เหมือนกันเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่จุดห้า เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะขีดเนาะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ จุดนี้มาจุดมาวัดนะคะ จากจุดนี้นะคะ ออกไปก่อนนะคะ ตรงนี้จะวัดออกไปนะคะ อยู่ที่ สี่เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้จะจุดไว้ก่อน แล้วก็จะเป็นช่วงด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะวัดออกมาอยู่ที่ สี่เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ จุดไว้นะคะ แล้วก็จะตีเส้นนี้มาเส้นนี้ค่ะ ตีตรงเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ จะได้ดูได้ง่าย อ่ะ แบบนี้เนาะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะวัดนะคะ ตรงนี้น่ะ วัดลงมานะคะ อยู่ที่ สามเซนติเมตรค่ะ จุดไว้ แบบนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว จะตีนะคะ จุดนี้มาจุดนี้ค่ะ จุดนี้มาจุดนี้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็จะขีดนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ค่ะ นะคะก็จะมาขีดนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เขาโค้งๆนิดนึงเนาะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากจุดจุดนี้เลยนะคะ เอาแค่นิดเดียวก็พอนะคะ เอาโค้งๆ ให้เขารับกันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เนาะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เขาโค้งเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ก็จะวัดลงมานะคะ ตรงนี้เนาะ วัดลงมานะคะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะ พอเขียนแบบได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ก็จะมาเขียนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมาหากึ่งกลางของเส้นนี้นะคะ หากึ่งกลางของเส้นนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนาะ เข้าไปอยู่ที่สามเซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะวัดออกมาข้างละ ศูนย์จุดห้า นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ ช่วงนี้นะคะ เข้ามาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรเนาะ แล้วก็ตีโค้งได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ